ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับรายการยาผีบอก episode ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็มาแบบงงๆมึนๆอื่นๆนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์แล้วก็อยู่อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน อากาศข้างนอกก็แบบอึนๆครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อ เป็นช่วงสปริงอ่าสปริงที่นี่เนี่ยมันก็จะมีฝนฝนตก ถ้าเทียบกับเมืองไทยก็จะเป็นช่วงฤดูฝน วันนี้ก็อย่างที่บอกไว้ที่เกริ่นไว้เป็นช่วงยาผีบอกก็จะมาพูดถึงเครื่องสำอางเนาะ ก็มีตัวเนี้ยตัว Elizabeth Arden ตัวนี้นะฮะที่จะมารีวิวให้ฟังว่ามันเป็นยังไง เวลาซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นกล่องกล่องแบบนี้นะฮะ เป็นกล่อง Elizabeth Arden ตอนนั้นซื้อมาในราคา สิบเก้า ยูโรไปปลายๆอ่ะ ก็เกือบประมาณ สอง ยูโรเนาะ เอ้ย พูดผิด ขออภัย ยี่สิบ เกือบ ยี่สิบ ยูโร ในวันที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ถ้าใครเคย เคยฟังรายการยาผีบอกของเราเนี่ย มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราเคยพูดถึงยี่ห้อของ Biotherm นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็เป็น เป็น cream อ่ะ เป็นเจลครับ เป็น cream เจลเนี่ย มีคุณสมบัติคล้ายๆกับเหมือนเราใช้ Biotherm แต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวเท่าที่ใช้ Biotherm มาหลายกระปุกแล้วตัวสีเขียวๆนะ ชอบตัวนี้มากกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันชุ่มชื้นมากกว่า เพราะว่าตัวนี้เขาเคลมไว้มันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมันก็จริง คือเราทาตอนกลางคืนใช่ไหม ตื่นเช้ามา เฮ้ย หน้ามันก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่ แล้วมันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเป็นฟิล์มบางๆที่เคลือบผิวเหมือนกับ เหมือนกับตัวเจลของแต่ละแบรนด์ แบรนด์อื่นๆนะ แต่ว่าตัว Elizabeth Arden ต้องบอกว่าอะไรที่เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วราคาก็สมเหตุสมผลเป็นราคาที่เอาง่ายๆคือเป็นราคาที่น่าคบหา เป็นราคาที่อยากจะคุยด้วย อ่า ส่วนเนื้อเจลของเขาก็จะเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ตามสเต็ปก็จะมีตัว ตัว protect นะฮะ เนื้อเจลเขาเป็นแบบนี้ ถ้าคว่ำอย่างเงี้ย อย่าคิดว่ามันจะไม่ไหล ไหล อันนี้เขาบอกว่ามันจะไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน มันเป็นตัว มันเป็น visible difference นะ มันเป็น Gel Hzdratant Hzdratant Complexe นะ ก็คือมันเป็นตัว ตัว cream นั่นแหละที่ให้ความชุ่มชื้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็จะทาเช้ากลางวัน แล้วที่ชอบสุดคือว่า ผิวมันไม่มัน แต่มันมีความชุ่มชื้น แล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกเหนอะหนะ ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเหมือนฟิล์มบางๆเคลือบผิว ตัวเนื้อ cream ของเขาก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆอย่างเงี้ย สีฟ้าอ่อนๆนะ แล้วมันจะซึมซับเข้าไปในผิวได้ไวมากๆนะ ได้ไวมากๆ แล้วก็กลิ่นหอม กลิ่นหอมแบบ กลิ่นแบบไฮโซอ่ะ กลิ่นหอมแล้วมันเหมาะมากที่จะทาตอนกลางคืน เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องทาก่อนนอนเนี่ย มันไม่ควรจะมีกลิ่นที่มันแรง มันไม่ควรจะมีกลิ่นที่มันสตรองมากเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย มันจะรบกวนการพักผ่อนนอนหลับของเรา มันจะทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับ เมื่อเทียบกับตัว ตัวนี้เหมือนกัน ตัวที่เป็น เป็น hand cream เนี่ยของเขาเนี่ย ก็ทำงานได้ดีมาก แล้วก็มันชุ่มชื้นตลอดเวลา เชื่อไหมว่าต่อให้มันแพงแค่ไหน เราตัว hand cream ของ Elizabeth Arden เนี่ยอาจจะแพงกว่ายี่ห้ออื่นๆ แต่เราก็เลือกที่จะซื้ออันนี้ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันคุ้ม มันใช้แล้วมันแบบ มัน มันช่วยให้ผิวอะชุ่มชื้นตลอดเวลา แต่ถึงกระนั้นก็ยังมือก็ยังเหี่ยว เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เหมือนเราก็ concern เราก็พยายามล้างมือ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนอะ อยู่บ้านอยู่คนเดียว อยู่ไม่ใช่อยู่บ้าน อยู่หอ อยู่หอไม่ได้ไปไหน แต่ก็ยังพยายามล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ เนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผิวแห้งแล้วก็ต้องใช้ตัว hand cream ของยี่ห้อเดียวกันนะ มาพูดถึงตัวนี้ต่อ ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมากนะ ถ้าสมมติว่าตอนเช้าเนี่ย อากาศที่มันค่อนข้างจะร้อน มี มีแดด มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวนี้มันไม่ทำให้ผิวมัน มัน เฮ้ย มันดี มัน มันมีความเหมือนเป็น มันคล้ายๆ emulsion นะ มันคล้ายๆ emulsion มันไม่เชิง มันไม่เชิงเจลไปซะทีเดียว มันมีความเป็นออกจาก cream cream หน่อยๆนะ อันนี้คืออาจจะแบบว่ามโนกรรมเอาเองนะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าอย่างนั้น แล้วก็ ถ้าให้คะแนนนะ ถ้าให้คะแนนเนี่ย คะแนนเต็ม สิบ คิดว่า แปดจุดห้า นะ คิดว่า แปดจุดห้า ยังไม่ให้เต็ม เพราะว่าเผื่อว่ามันจะมียี่ห้ออื่นที่มันจะดีกว่านี้ แต่ด้วยความที่ประสบการณ์ของเรายังไม่ได้มีโอกาสไปลองยี่ห้ออื่นๆ แต่ว่าสำหรับยี่ห้อนี้เนี่ย ก็ถือว่าโอเค เพราะตอนนั้นมัน มัน เอ่อ เป็น เป็นช่วงโปรโมชั่น เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนไปช้อปปิ้งที่ drugstore มันก็รู้สึกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาปกติของเขามันอยู่ที่ สี่สิบ ยูโร ซึ่งมันก็แอบแพง แต่พอเขา discount มาเนี่ย อ้อ ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเค รับได้สมเหตุสมผล เพราะว่ามันก็ให้ปริมาณมาทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร เนาะ หลังจากที่เปิดใช้งานมันก็สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สิบ หมายถึงว่าอายุการใช้งานถึง สิบสอง สิบสอง เดือนนะ แต่ว่าเวลาทาเนี่ย ทาก็จะทาแบบค่อนข้างจะเยอะหน่อย เพราะเราเป็นคนที่ทา cream ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าเสียดาย เมื่อเทียบกับสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยจะค่อนข้างจะรู้สึกว่าเสียดาย เพราะว่าอาจจะด้วย ด้วย เอ่อ ด้วยความคิดสมัยก่อน ด้วย เอ่อ ด้วยรายได้สมัยก่อนที่ ที่อาจจะแบบยังไม่มากพอที่จะซื้ออะไรแพงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเทียบกับตอนเนี้ย เราไม่ได้มองถึงว่ารายได้นะ ว่ารายได้น้อยรายได้มากจะต้องประหยัด cream แต่ว่าเรามองว่า เฮ้ย เราก็อายุมากขึ้นนะ อายุมากขึ้นทุกวัน แล้วก็เราไม่ควรจะมาประหยัดมากเกินไปนะ เราควรจะลงทุนกับหนังหน้าของเราเนี่ย เพราะว่าเราเกิดมามันก็มีหนังหน้าหน้าเดียวถูกไหม เราก็ควรจะเต็มที่กับมัน เพราะว่าเราไม่ได้ไปคลินิก ส-สถาบันเสริมความงามอะไรถูกไหม เราก็ควรจะเต็มที่ ก็เลยเปลี่ยนความคิด ต่อให้ครี- cream จะแพงแค่ไหน ก็จะทาเท่าๆกันเหมือน cream ราคาถูกราคาแพง ก็จะทาในปริมาณที่เท่ากัน ก็คือทาให้ทั่วหน้า ไม่ ไม่มาแถบแถบแถบพอสวยงามอย่างนั้นไม่ใช่ แต่ว่าจะทาให้รู้ว่าทาเลยอ่ะ อืมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำนะ สำหรับใครที่แบบว่ากำลังมองหา cream ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับตัวเองในเรื่องของความมันเนี่ย แนะนำว่าตัวนี้เป็นตัวเจล รับรองว่า ถ้าเชื่อเราเนี่ย จะโอเคมาก เพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเนียบอยู่แล้วในเรื่องของ cream นะ คือ คือฉันเยอะอะ อะ ในเรื่องของ cream คือฉันก็ น่าจะหนึ่งในตองอูนะ ในเรื่องของความเยอะสิ่ง เออ เอาสิ ก็น่าจะหนึ่งในตองอูในเรื่องของความพิถีพิถัน นะ กับ กับคุณภาพกับ อะไรก็แล้วแต่ กับเรื่องของความ เออ เออ จะบอกว่าอันเนี้ย useful มากนะ ไปหา ไปหามา คือมันต้องมีปะวะ มันต้อง มันต้องซื้ออะ อ่ะ ถูกมะ ก็ฝากไว้แล้วกันวันนี้ก็ ก็มาแบบ คือมาให้เห็นหน้าเห็นหนวดเนาะ เออ ก็หายไปหลายวัน ก็ไม่ได้คุย ไม่ใช่หลายวันดิ ก็หายไปจะเกือบ หนึ่งปีแล้วมั้ง ก็ไม่ได้กลับมา มาคุยกัน ก็เป็นช่วงที่ไปทำโปรเจกต์ของตัวเอง แล้วก็ไป ไปใช้ชีวิต เป็น เป็นช่วงที่แบบว่าหายไปใช้ชีวิตอะไรประมาณนั้น เนาะ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่แบบว่า แอบคิดถึง ก็คิดถึงทุกคน แล้วก็ กลับมาแล้วนะ <laughs> ก็จะพยายาม หาอะไรมาพูดมาชวนคุย ให้ ให้มากขึ้น สำหรับวันนี้ก็ไม่อยากจะ ดึงเวลาไปมาก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วก็หวังไว้ว่าจะได้มาเจอกันอีกรอบหนึ่ง แต่ยังไม่รู้ ยังไม่รู้เลยว่าจะหาอะไรมาคุยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ มันมีตัวหนึ่งที่ ที่ ที่จะมาคุย อืม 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 เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าว่าจะพูดถึงอะไร โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย